ครับ หลังจากที่เราตัดสินใจ หยุดชำระหนี้บัตรเครดิตแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือว่าการเก็บเงินของเราจะเป็นยังไง เอาสมมุติง่ายๆนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเรายัง ใช้บัตรเครดิตเขาอยู่และเราจ่ายขั้นต่ำ สมมติวงเงินนะครับ หนึ่งแสน บาท พันหมื่นแสนนะครับถ้าเราจ่ายขั้นต่ำเขานะครับก็ต้องเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราต้องจ่ายเขา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ไหมครับ ใน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับถ้าเราจ่ายไปก็จะไปเป็นดอกเบี้ยของบัตร ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนประมาณ สองพัน บาท นะครับเราจะมีวงเงินที่เราใช้ได้อีกประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือน ที่เราสามารถเอากลับมาใช้ได้อีกซื้อของ หรือไปกดเป็นเงินสดอะไรนะครับมันก็มีค่าธรรมเนียมตามมาอีก นะครับทีนี้ถ้าเราหยุดจ่ายแล้ว ถ้าเราจะสะสมได้ไหมครับตัว สองพัน บาทตัวนี้ สะสมฝากไว้ในบัญชีของตนเอง นะครับ ถ้าเก็บ สองพัน บาทนี้ในวงเงิน หนึ่งแสน บาท กี่เดือนครับ ห้าสิบเดือนใช่ไหมครับ นานไหมครับห้าสิบเดือนสี่ปีกว่า สองพัน บาทนี่คือเท่าไหร่ก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน บาทใช่ไหมครับต่อเดือน ห้าสิบเดือนก็ได้แล้วครับ หนึ่งแสน บาท ที่เราสามารถเก็บได้เพราะว่าเราไม่สามารถเราไม่ต้องจ่าย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ เราจ่ายเราเก็บสะสมแค่ สองพัน บาทแต่ถ้าบางท่านได้มากกว่านี้อาจเป็น สามพัน บาท ก็ยิ่งทำให้เราสามารถสะสมเงินได้มากขึ้นพร้อมที่จะไปเจรจา กับเจ้าหนี้ ได้นะครับณ อีกประมาณสองปีสามปีนะครับคือถ้าเราเก็บ สามพัน บาทเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆนะครับประมาณสองปีเราก็ได้ละ หกหมื่น ใช่ไหมครับ หกหมื่น ห้าหมื่น ในการไปต่อรองกับเจ้าหนี้บางทีวงเงินแสนหนึ่งถ้าเกิดเจ้าหนี้เห็นว่าคนนี้ พูดคุยดีแล้วเวลามาต่อรองเราว่าเรามีวงเงินอยู่นี้เก็บสะสมมาสองปีกว่ามีเงินอยู่ ห้าหมื่น หกหมื่น จะขอปิดได้ไหม ถ้าทางฝ่ายเจ้าหนี้ อนุมัติเห็นชอบด้วย เราก็จะจบคดี บัตรใบนี้ได้ภายในเวลาสองปี นะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการนะคือว่าในช่วงที่เราหยุดจ่ายบัตรไปแล้วนะครับแต่เรายังมีงานทำอยู่นะครับ เราก็ควรจะตัดส่วนที่ว่าน่าจะเป็นดอกเบี้ยของบัตรใบนี้ออกมาสะสมไว้ ส่วน แปดพัน บาทนี้เราก็เอา ใช้จ่ายหมุนเวียนทางอื่นไปนะครับนี่เป็นวิธีการหนึ่งที่ว่าถ้าเราหยุดจ่ายหนี้แล้ว เงินส่วนดอกเบี้ยตัวนี้นะครับเราควรจะเก็บสะสมเอาไว้กับบัญชีตัวเอง ส่วนตัวนะครับไม่ใช่บัญชีที่เราให้หักอัตโนมัตินะครับ บัญชีส่วนตัวของตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยมาถึงเวลาค่อยไปเจรจากับเจ้าหนี้ ในวันที่เรามีเงินพร้อม พอสมควรแล้วนะครับผม ก็จะนำคลิปสั้นๆมาให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินในช่วงที่เรา ยังเป็นคดีบัตรเครดิตอยู่นะครับผม สำหรับเท่านี้ก็ก่อนจะจบนะครับก็คือว่าในการเจรจากับเจ้าหนี้ก็คือเราอย่าหนี เจ้าหนี้นะครับถ้าเขาโทรมาก็รับนะครับแล้วก็คุยเขาดีๆนะครับผม ก็ต่อรองเข้าไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าตอนนี้กำลังหาเงินอยู่นะครับ นะครับไม่เราไม่เราไม่ เราไม่เบี้ยวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ขอเวลาก่อนนะครับก็พยายามพูดดีๆกับทางคนที่โทรศัพท์มา เท่านั้นพอนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ